อย่าลืมพักผ่อนแล้วก็ทบทวนว่าวันนี้ลูกเราเป็นยังไงนะ แล้วตัวเราล่ะ เอ๊ะเราเล่นเป็นยังไงวันนี้ลูกชอบอะไร ลูกชอบแบบไหน แล้วในครอบครัวเราสามารถทบทวนร่วมกันได้เลยนะคะว่า พ่อเล่นอันนี้กับลูกสนุกเนาะลูกชอบจังเลยพ่อเล่นอันนี้นะเดี๋ยวแม่จะลองเล่นแบบนี้ดูนะคะเพราะว่า ในแต่ละคนน่ะจะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกัน มีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกัน นะคะเด็กๆเหมือนกันค่ะเด็กๆเขาจะชอบ ถ้าจะไปขอขนมเนี่ยจะไปขอขนมคุณปู่คุณย่าหรือคุณตาคุณยายดีนะ หรือจะไปขอกินอะไรที่แม่ไม่ให้กินเนี่ยฉันจะไปขอใครดีนะจะไปขอพ่อดีกว่านะคะหรือว่าอยาก ได้โมเมนต์อบอุ่นก็จะไปคลอเคลียร์คุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเด็กๆเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะสังเกตนะคะเขาจะรู้ว่าใครเป็นยังไงเขาประเมินเรานะใช่ไหมคะลองสังเกตดูนะคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่มตลอดจนสินค้าและบริการมีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัวให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay, okay, okay.